ประชาชนแล้วก็ แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านนะครับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์นะครับวันนี้ก็มากับท่านสสการตั้งปองนะครับเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับแถลง มติไม่รับหลักการนะครับกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ ต้องขอเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เรามีจุดยืนนะครับที่สำคัญที่เราสนับสนุนนโยบายนะครับที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับแต่เราไม่สามารถรับหลักการ กับร่างพระราชบัญญัติงบเพิ่มเติมฉบับนี้ด้วยเหตุผล3ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1ครับก็คือว่างบประมาณเพิ่มเติม 1.22 แสนล้านบาทนะครับเป็นการกู้เงิน นะครับจำนวนงบประมาณ 1.12 แสนล้านบาทซึ่งผิดกับหลักการนะครับผิดจาก คำมั่นสัญญาที่ทางนายกนะครับแล้วก็พรรคแกนนำได้ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นการกู้มาแจกนะครับและก็เป็นการกู้นะครับที่ เกือบชนเพดานนะครับทำให้หนี้สาธารณะของเราก็พุ่งขึ้นไปไกลแล้วก็เป็นภาระต่อพี่น้องประชาชน ประเด็นที่2ครับคือการของงบประมาณนะครับ 1.22 แสนล้านบาทในครั้งนี้นะครับเป็นการขอท่ามกลาง ความไม่ชัดเจนแล้วก็ความกังวล ของพี่น้องประชาชนต่อโครงการ Digital Wallet โดยรวมในหลายประเด็นด้วยกันครับประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของแหล่งที่มาเงิน Digital Wallet นะครับที่รวมกันแล้วเป็นจำนวนเงิน 4.5 แสนล้านบาท นะครับยังมีความกังวลว่างบประมาณส่วนอื่นๆนะครับจะไปเอามาจากตรงไหนและสามารถทำได้ครบถ้วนหรือไม่ ต่อมาเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์นะครับในการแจกแล้วก็ความคุ้มค่าของโครงการนี้ที่มีคำถามนะครับแล้วก็มีข้อกังวลจากหลายๆท่านตลอดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งท่านนายกนะครับก็จะแถลงรายละเอียดอย่างชัดเจนในวันที่ 24 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นหมายความว่างบประมาณก้อนนี้นะครับขอเข้ามาในช่วงที่ ยังไม่มีความชัดเจนของโครงการนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่สามารถที่จะพิจารณางบประมาณก้อนนี้ในวันนี้ได้3ครับข้อสุดท้ายก็คือว่า หลักการนะครับในการกู้เงินมาแจกนะครับแล้วก็แหล่งที่มาเงิน ของโครงการ Digital Wallet นะครับหลายๆส่วนนะครับมีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายนะครับตามที่ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านทางพรรคก้าวไกลได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับ สุดท้ายนี้ครับขอเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เราพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับแต่เราไม่เห็นด้วยครับกับการกู้เงินมาแจกนะครับเราหวังว่ารัฐบาลนะครับจะกลับไปทบทวนนะครับให้ ที่สำคัญก็คือให้งบประมาณของโครงการนี้นะครับเป็นงบประมาณที่ไม่มีการกู้หรือการเบียดเบียนเบียดบังงบประมาณส่วนอื่นๆนะครับมาใช้กับโครงการนี้แล้วก็อื่นๆก็คืออยากให้โครงการนี้มีความชัดเจนมีความสมเหตุสมผลในเรื่องแหล่งที่มาของเงินเงื่อนไขและหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็ไม่เป็นการเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายครับขอบคุณครับ ต่อไป